เออ ของมันพิเศษเนาะ
มาเลย มาเลย มาเลย
ครับ ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ หมวดนายมงคล สายอุปราช บ้านป่าตันหมู่ตี้ 5 นั่น โอ้ เอาก๋วยไปไว้หื้อเรียงจากหลังโบสถ์เนอะ ข้างโบสถ์ไปจ๋นเถิงปู๊นน่ะเจ้าแม่จาม 30 ขบวนนี่ ขบวนอันนี้เปิ้น มันเป๋นรอบ เปิ้นเอาไปบ่ได้ เดี๋ยวเปิ้นจะหื้อโฆษก จอด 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 ถ่ายรูปก่อน เออ ได้หำ
มาเลย มาเลย มาเลย
500 บาท นึกว่า 5,000 หน่วย บ่ใจ้ 50 บาทเด้อ ได้ 500 กั๋นนะ ฮะ <laughs> แม่ครัว แม่ครัว แม่จ้า น้ำนี่หวานเลย หวานจะได้เคี้ยวอยู่ในแม่คุณนำว่าหันบ่ฮู้หวานหรือยัง ครับ ขณะนี้หมวดนายมงคล สายอุปราช บ้านป่าตันหมู่ตี้ 5 กำลังเคลื่อนย้ายค่ายเข้ามาแล้ว เดี๋ยวมีรถพ่วงมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเข้ามาจอดเน่อ เดี๋ยวจอดหื้อเรียงราย ขณะนี้โดรนก็โดนหมออ่ะ เขาว่าดับหมอว่ามาถ่ายอยู่ตังบนเปิ้น เปิ้นบ่หันนะครับ หมวดนายเนี่ย นายเพลิก นายเพิก <laughs> นายเพลิก
อันนี้ตั้งป๋ายๆ แล้วครับ
สานตานก๋วยสลากวัดป่าตันหลวง ถ่ายเลย แม่ถ่ายเลย เอาไว้ลงเฟซลงไลน์เข้าไป ถ่ายเข้าไป ตาเจ้า เนาะ ใจ๋ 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 ดู เออ บ่าเดี่ยวนี้ โทรศัพท์ก็มีกั๋นกู้คน ถ่ายรูปก็มีกั๋นกู้อันเนาะ
นี่
ผ่านไปแล้ว
อันนี้ถ่ายได้ตี้นึ่งนี่ผมว่านี่ <laughs> เปิดเขถ่ายติ๊กๆ ครับเดี๋ยวนี้ <laughs> พอละ
โอ้
ต่อไปครับ หมวดต่อไป
มันได้มีแม่มันลูกมันมาบ่ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว
น่ะ ไปหยังนะ
นกยูง นกยูง
โอ้ นกยูงครับ
นกยูง ก๋างปีก อันนี้นกยูงหยัง โอ้ นกยูงจะสับป่า เจ้าพ่อเจ้า ฮะ โอ้ นกยางเหรอวะ <laughs> โอ้โห ต๋ายแต่กว่า <laughs> โอ้ ม่วนหนาป้อเว้ย เนาะ ม่วนอย่างบ่ล้มบ่เหลือเนาะ โอ้ ปันนี้ใครถ่าย จอด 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 คนงามกล้าถือป้าย หมวดป่าตันเหนือหมู่ 5 หมวดไหน 18 18 มาแล้วเน่อ เดี๋ยวพอได้จื้อก่อน 18 นี่เป๋นของหมวด มาเถิงเมาะ มาถันแล้ว อี่แก้วหมวดจ๋า ขะใจ๋มา มา เอาก๋วยมาตานเนี่ย เดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ หมวดที่กำลังเคลื่อนย้ายค่ายเข้ามาในขณะนี้ก็คือหมวด หมวดซอย 3 นี่ว่าเปิ้นว่า หมวดนายวันชัย เพชรแสนงาม หมู่ตี้ 5 เดี๋ยวก่อน จ้าๆ ก่อน เปิ้นจะแจกซองอยู่ ไอ้พังไปเดี๋ยวบ่ได้นะ 5,000 กั๋นเนาะบอก <laughs> หมวดซอย 3 รวมพลังสามัคคี ทำความดีสืบสานประเพณีตานก๋วยสลาก อ๋อ มีแผวโม่งหมู่เนาะ เออ ได้แล้ว ได้ซองแล้วไปลืมแบ่งกั๋นเน่อ โอ้ จะบ่คอแหบคอแห้งนี่ มีใผเสิร์ฟหยังสักอัน โอ้ ตี๋โมงแล้ว ครูเฟิร์ส <laughs> เสียท่ามันมาเต้ากั๋นตังหน้าสีลิงนะ มันก็ดีกั๋นนะเนาะ เออ มันเหมาะดี <laughs> เออ อันยกก็สูงๆ นะ ยกสูงๆ เออ นั่น เอา ลูกหลานตานเต้าไป โอ้ กองข้าวมีไหนก่อแม่ มีข้าวกองไหนก่อ เออ กองข้าวหลวงมาได้บ่มีใน จ้าๆ แล้วก็เปิ้นก่ำลังเก็บภาพเก็บ อันนี้ขบวนงามอยู่ โอ้ เสื้อเหลืองงามแต๊งามตั้งงามตั้งงามหลาย งามนักงามเหลือเตวดาลงมาต่อเบา โอ้โห เจตนาศรัทธาหมวดนายวันชัย เพชรแสนงามนะครับ ได้เอาก๋วยสลากก๋วยใหญ่ก๋วยหลวงมาสืบสานงานประเพณีตานก๋วยสลากครั้งนี้ตวยเด้อ มนต์ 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 หมายความว่าบนนั่นคือยอดของมันจะหา โอ้ นี่ไง มีวงรอบเลยนะ มันปวด ตั้งแล้วน้ำตกเหรอ น้ำตกเลย น้ำตก อันนี้คือหมวดนายวันชัย เพชรแสนงาม แล้วก็หากับเออ มีลูกคนหนึ่งนะ อาจารย์ น้ำตกตวยว่ะ เอางามแต๊งามตั้งงามนักงามหนา เหมือนเตวดาลงมาหน่อเบา ขอบคุณหมวดนายวันชัย เพชรแสนงาม ตี้ส่งก๋วยสลากเข้าร่วมประเพณีสืบสานงานก๋วยสลากครั้งนี้ตวย โอ้ ละเอียดสวยงาม บ่จ้าง บ่จ้างจะบรรยายด้วยคำพูดนะครับ นะ บ่จ้างบรรยายด้วยคำพูด เอาละ ขณะนี้ขบวนเข้าผ่านซุ้มประตู๋โขงหลังเจ้าป้อปู่พรหมาไปแล้ว 20 ก๋วย ยังอีกแต่ 10 ก๋วยก่อน หมวดต่อไปคือหมวดแม่บุญปั๋น สายนุวงศ์ บ้านป่าตัน หมู่ตี้ 5 ส่งเข้าประกวดครับผม โอ้ เนาะ สาบปลาหมึกก็ใค่กิ๋นเต๊อะเน่อ สาบเบียร์ก็คอแห้งเป๋นผง แม่ชมยงขอน้ำกิ๋นหน่อย